สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับช่องเจมส์อัดสดเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมจะพามาชม เครื่องปลูกมัน เป็นเครื่องปลูกมันของร้านมังกรฟ้าตลาดลานสักนะครับ เป็น ชื่อรุ่น CT48R พัดนะครับ เป็น เครื่องปลูกมันต่อพ่วงกับรถไถ New Holland แต่ในคลิปจะเป็นรถไถของ Iseki 54 แรงนะครับ สามารถ ลากได้ถึงตัว 60 แรงนะครับ 60 แรง 36 แรงลากไหวอยู่ครับ 45 ได้นะครับ 50 นี่กำลังดีครับ สำหรับเครื่องตัวนี้นะครับ เครื่องปลูกมันจะมีอยู่ 4 ขั้นตอนนะครับ ขั้นตอนก็จะมี หยอดปุ๋ยด้วย ยกร่องด้วย แล้วก็ตัดท่อนพันธุ์ ปลูกเสียบท่อนพันธุ์นะครับ เครื่องปลูกมันมังกรฟ้าดียังไงนะครับ 1. น้ำหนักเบาแค่ 435 กิโลกรัม สามารถบรรทุกท่อนพันธุ์ได้ถึง มากถึง ข้างละ 200 ถึง 300 กิโลนะครับ ได้นะครับ รวมกันก็ประมาณ 300 กิโล รวมเครื่องด้วยก็อยู่ประมาณไม่เกิน 600 กิโลกรัมนะครับ โครงสร้างแข็งแรงนะครับ ชิ้นงานสวยงาม เพราะโครงสร้างส่วนใหญ่ ที่รองรับน้ำหนักที่ใช้เหล็กแผ่นปั๊มขึ้นรูปและใช้เหล็กตัด CNC เจาะ ตัด ไม่ใช่เหล็กรูปพรรณตามท้องตลาดยกเว้นกระบะ บรรทุกมันนะครับ ทนทานและแม่นยำใน 4 ขั้นตอน ของการปลูกมัน เพราะชุดส่งกำลังและชุด รับกำลังเป็นเฟืองโซ่ทั้งชุดไม่มีสายพานเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับ สำหรับเครื่องปลูกตัวนี้ ถือว่าใช้งานดีมากๆนะครับ ง่ายต่อการบำรุงซ่อมแซมสามารถทำเองได้ไม่ต้องพึ่งช่างเพราะออกแบบอะไหล่ กลไกไม่ซับซ้อนโครงเหล็ก กระบะบรรทุกมีน้ำหนักเบา เฉพาะโครงเหล็ก จะมีอยู่ที่ประมาณ 38 กิโลเท่านั้นนะครับ สามารถยก ดำได้เพียงมือเดียว บอกลา สู้ไปได้เลย <laughs> สินค้ามีประกัน1ปีนะครับ ถ้าสนใจก็สามารถติดต่อทางร้านมังกรฟ้าตลาดลานสักได้เลยครับ ก็จะเป็นเบอร์ติดต่อ 056 537 448 หรือ 081 181 1228 นะครับ เดี๋ยวจะทิ้งรายละเอียดไว้ใต้คลิปนะครับผม สามารถสร้างระยะการปลูกได้ตั้งแต่ระยะต้น 60 เซน 80 เซน ถึง 100 เซน หรือ 1 เมตรนะครับ เราเข้าใจเกษตร ชาวไร่มัน เสร็จตัวเองต้องรับจ้างเครื่องปลูก ถ้าของตัวเอง มีหรือมีว่างก็สามารถออกรับจ้างได้นะครับ ช่วงนี้ปลูกมันก็อยู่ไร่ละ 600 ถึง 700 บาทต่อไร่เลยนะครับ ถือว่า รายได้ดีพอสมควรนะครับ 10 ไร่ก็ 7,000 6,000 7,000 แล้วนะครับ พูดถึงกลไก สุดท้ายของการเสียบท่อนพันธุ์นะครับ แยกอิสระจากกลไกล้อกะระยะใช้ PTO นะครับ ใช้เพลา PTO ในการปลูกเสียบแทน เพราะรอบเพลา PTO มีความเร็วรอบที่ดีกว่าจึงไม่ทำให้ท่อนพันธุ์ล้มเอียงนะครับ เสียบปักเที่ยงตรง แล้วยังสามารถปรับความเร็วได้ หลากหลายระดับ ที่ความลึกที่ 10 เซนใช้รอบอยู่ที่ 540 รอบต่อนาทีนะครับ แต่ถ้าความลึกอยู่ที่ 15 เซน จะใช้รอบความเร็วอยู่ที่ 750 ต่อนาทีจะมีPTO ก็จะมีอยู่ 2 เกียร์นะครับ จะมีเกียร์ 570 รอบกับ 750 รอบนะครับ ยิ่งใช้รอบไวก็จะปักได้ลึกนะครับ ส่วนหม้อปุ๋ยก็เป็นหม้อปุ๋ยสแตนเลสนะครับ แข็งแรงทนทานน้ำหนักเบา ที่สำคัญไม่เป็นสนิมนะครับ สามารถใส่ปุ๋ยได้ถึง 50 กิโล ก็คือ 1 ลูก 50 กิโลก็สามารถใส่ได้หมดลูกเลยครับ ไม่ต้องตักตวงนะครับ ทางปุ๋ยจะออกแบบมา ออก2ทางนะครับ ลดปัญหาการอุดตันของเมล็ดปุ๋ยนะครับ จะมีตะแกรงด้วย ก็ถ้าท่านสนใจก็ เดี๋ยวจะทิ้งเบอร์ทิ้งรายละเอียด ไว้ใต้ล่างคลิปนะครับ แปลงนี้ก็เป็นแปลงของ เพื่อนบ้านนะครับไร่ข้างเคียง ผมก็ได้มาขออนุญาตเขาถ่าย ทำเพื่อเป็นความรู้ให้กับพ่อแม่พี่น้องในคลิป ในช่องของผมนะครับ ก็ลองเปรียบเทียบกันดูเอาครับกับของ คูโบต้ากับของ นิวฮอลแลนด์หรือของร้านมังกรฟ้านะครับว่าแบบไหน จะดีหรือมีความคุ้มค่ามากกว่ากันนะครับ อันนี้เราก็จะไม่พูดถึงนะครับ เราก็ให้พ่อแม่พี่น้องดูกันเอาเองนะครับว่า อันไหนเป็นทางเลือกของท่านนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาชมเข้ามาติดตามตอนนี้ก็ ดีใจมากๆเลยครับ ที่ช่องผมก็ได้ถึง 8,000 Subscribe นะครับ ก็จะพยายามทำคลิปดีๆต่อไปนะครับ ช่องผมก็ไม่มีอะไรมากครับถ่ายทำทาง ส่วนใหญ่จะอัดสดอย่างเดียวนะครับถ่ายแล้วก็พูดไปด้วยแต่ถ้าอันไหนมีเสียงดังก็จะถ่ายแล้วก็ ค่อยมาพูดทีหลังนะครับเพื่อเป็นการให้เสียงเราเนี่ยได้ยินชัดเจนนะครับ ผมลองพูดไปถ่ายไปมันไม่ค่อยรู้เรื่องนะครับ <laughs> โอเคก็ประมาณนี้นะครับสำหรับเครื่องปลูกมันร้านมังกรฟ้าตลาดลานสักนะครับถ้าสนใจก็ ติดต่อมาได้เลยครับ ถ้าชอบก็ฝากกดติดตาม กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ